ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะเจริญพรท่านทั้งหลายหลังจากที่ห่างหายไปนานวันนี้เส้นทางมหาเปรียญจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประโยคป.ธ.สาม ซึ่งสอนโดยกับผมหรืออาตมาภาคเองนะครับเราจะไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปพบ ห้องเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือให้นักเรียนกำลังสอนอยู่นะครับภายในห้องนี้เราก็จะมีการโยกย้ายเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศการเรียนการสอนพร้อมๆกันเลยครับ อาว่าไปว่าไปดังๆอันนี้เป็นการสัมพันธ์นะครับท่าน
ทุกขังขัง
โดยการให้นักเรียนนะครับแต่ละรูปเนี่ยออกมาแปลและสัมพันธ์หน้าชั้นเรียน
สัม ทุกขังสัมปาปนิยกัมมะสัมปาปนิยกัมมะ
แล้วก็คนที่เหลือเนี่ยก็จะดูตามนะอาจารย์เองก็จะนั่งสอนคุมอยู่ตรงนี้
ใน อภิรุหโต วิสัพอเปกระเท่ากับอภิรุหโตอภิรุหโต
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสามเณรกันนะครับ
วิเศษณะของเต เตสัมปทานะใน นัตถิ
อิติศัพท์
อิติสัพ
เขาบอกว่าด้วยความคิดว่าด้วยคำว่าด้วยคำว่าเข้าด้วยตติยาวิภัตติ
อากา อิติสัพสรูปะใน
เป็นคำพูด
วัจเนนะ วัจเนนะกรณะใน วิชิ สาระ ตุดเดนะ
สวัสดีครับ ผม จะมานำเสนออย่างสัมพันธ์ให้ เพื่อนๆฟังนะครับ <laughs> ชมและฟังได้นะครับ ในวิชิเอวสัพอวตารนะกับวิชิวิชิอาแคตบทกตุวาจกของปาทะตะลังปาทะตะลังอวุตกรรมะในอุคิปิตวา อุคิปิตวา ปุพพกาลกิเนโอลัมเพติ ทุติยัง วิเศษณะของปาทะตะ ยาจิเอวสัพอวตารนะกับยาจิยาจิอาแคตบทกตุวาจกโส เถโรอนัปเถระนั้น เวทนานุวัตตี เป็น ผู้
อนะหิงสกตาในอาทิตัง อาทิตัง อาทิตัง
ยาในอัตถังสุ พหิอาธาระในอัตถังสุ อัฏฐอัฏฐสักการสัตตมีใน
เสสนะกุมารโก กุมารโกเสยกตาในปัตโตปัตโตกิตบทกัตตุวาจก
เดี๋ยวเราตามไปดูนักเรียน
ปาทะใน
อันนี้เป็นห้อง
วิธิ
กอไก่
เตตสะ
ห้องขอไข่ ช่วงในการปรับพื้นฐานนะครับ เราจะมีน้ำปานะด้วยในช่วงบ่าย
สัมปะ
น้ำปานะก็คือทางเพจเส้นทางมาเรียนเนี่ยก็จะจัดถวายโดยมีคณะเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพทุกวันนะเฉพาะในช่วงเย็นช่วงบ่ายนะครับ
สามีสมหาทัตเต
มาดูภาพบรรยากาศในห้องเรียน
อุป กิเลสิกา
อีกครับ นี่แหละเอาสั้นๆนี่แหละเอา นิมนต์ลงมือทำ เอาพลังปริตตังวัดกลาเกสิแล้วก็ค่อยอภิมุขอนาเสและอภิมุขวัโต อันนี้มันยังไม่ถูกไงมันมันถ้ามันบอกอภิเหตุแสดงว่ามันหมดสิทธิ์ที่จะต้องพูดแล้วมันต้องแทรกไประหว่างก่อนที่มันจะพูดเข้าใจความหมายไหม ก็คันเมื่อเนื้อความ เราต้องเอาตรงนี้ก่อนนะคันเมื่อเนื้อความมันนั้นหมดแล้วนะมันก็ว่าจะมี โอ้พึ่งสิ คือเรายังไม่ได้เอาอะไรนะเรายังอิทธิเลยไม่ได้เอาอิทธิใช่ไหมเราจะบอกว่าเอกิสาวิเศษณะของอิติยาอิติยาทาอิสัทธาสัทธังเราก็หยุดสัทธังไว้ก่อนพึ่งสัทธังนะ ต้องเอาอะไรก่อน ยังคามโตอะไรยังไม่เอา
ซึ่งเสียงเอกิสาอิทิยาของหญิงคนหนึ่งคามโตอาคันตวาทารุณิคเหตุงอรัญญังปวิสันติยาผู้ มาจากบ้านแล้วจึงเข้าไปอยู่สู่ป่าเพื่ออันถือเอาซึ่งฟืนทั้งหลายอันนี้คือประการหนึ่งประการที่สองก็บอกว่าสู่ป่าเพื่ออันถือเอาซึ่งฟืนทั้งหลายแล้วค่อยมาฟังและฟังอยู่ซึ่งเสียงแบบนี้จะเอาประโยคอนาทรหรือประโยควิเศษณะ
เออตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นประโยคปทสามครับเออตอนนี้เรียนห้องปรับพื้นฐานขอไข่ครับห้องพระมหาอาจารย์วุฒิไกรครับเออก็มีสีสันดีครับไม่ไม่ได้น่าเบื่อจนเกินไป
ใจดีไหม
เออก็ใจดีครับ
ก็ดูบ่อยๆครับ ตัวไหนไม่เข้าใจก็ดูบ่อยๆ หาผู้แนะนำครับไป ทุสติย่อมประทุษร้าย นรัสสะต่อนระ อัปปทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้ว สุทัสสะผู้หมดจดแล้ว
อันว่าบุคคลใดย่อมประทุษร้าย ต่อนระผู้ไม่ประทุษร้ายแล้ว ผู้หมดจดแล้ว
สู้ๆครับ
อาจารย์ถามว่าเคยถามว่าทำข้อสอบได้ไหมก็ได้ครับ
ยากไหม
ก็ยากครับ ยากกว่าทางโลกมากครับ เรียนดึกด้วยครับ ก็ต้องสู้ต่อไปครับ เพราะ
ที่ดำเนินมาได้ดีเพราะอะไร
เพราะกำลังใจจากเพื่อนๆครับ
แล้วก็
แล้วก็ ครูบาอาจารย์ได้แนะนำสั่งสอนครับ ว่าเวลาทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำผิดเราต้องแก้ตรงไหนครับ ก็อยากให้นักเรียนทางโลกมาลองเรียนดูครับ ให้มาเรียนทุกๆคนครับ ถ้าใครมีใครศรัทธาศรัทธามาเรียน ก็ให้กำลังใจครับ คนที่จะมาเรียนครับ ให้กำลังใจครับ สู้ๆนะครับ
นะครับ เอ่อใครที่สนใจอยากจะศึกษาบาลีเอ่อหรือว่าเรียนพระธรรมวินัย ศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนาก็ยินดีต้อนรับที่วัดโมลีโลกยารามนะครับ มี เอ่อที่พักที่อาศัยพร้อมเพรียง แล้วก็มีครูบาอาจารย์ครบครัน ก็สามารถติดต่อเข้ามา เอ่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประโยคปรสามห้องสาม
อิตโรวิเศษณะของ โกโก โกโกเตยกตาใน
อ่าโดยได้สอนมาได้หนึ่งเดือนเต็มนะครับกับช่วงบรรยากาศ
พิชิ เอวสัพพวัสรณะเท่ากับพิชิ
ปรับพื้นฐานการเรียนไวยากรณ์หลักสัมพันธ์ไทยครับผมนี่ก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนในช่วงภาคบ่ายนะครับหากท่านใดสนใจที่จะมาศึกษาเล่าเรียนพระบาลีนะครับเป็นเป็นภาษาที่บันทึกหรือว่าจารึกคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียนบาลีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ต้องอาศัยความขยันอดทนเพราะฉะนั้นใครที่จะมาศึกษาเล่าเรียนก็ให้มีเขาเรียกว่ามีความขยันเป็นหลักก่อนที่จะมาศึกษาดังภาพที่ปรากฏก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายหากท่านใดสนใจก็นิมนต์แล้วก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมมาเรียนบาลีร่วมกันก็ได้นะครับ
ชินังยโต
ก็
ของเตระสั
ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ถวายกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณรที่ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็
ธรรมะใน
มีโอกาสก็จะได้พบกันในอีกวาระต่อไปขอเจริญพรแล้วก็อนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมครับ
อานาปริตวาอนันตริตวาปุพพกาลกิริยาใน สุนัข